โอเค สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ พี่เป้าสุดาพรนะคะ หายจากการไลฟ์ไปหลายวันเลยนะคะ โอ้วันนี้ตื่นเต้นมากเลย จะได้มาแนะนำเครื่องกรองอากาศ Atmosphere Sky นะคะ ของ Amway ของเรานี่เองค่ะ โอ้โห ที่รอที่จะมาแนะนำเนี่ย เพราะว่าอยากจะทดลองด้วยตัวเองก่อนนะคะ สักประมาณ สอง สัปดาห์แล้วนะคะ ที่ซื้อหมาดมาเนี่ย เอ่อเราจะได้อะไรบ้าง เราจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเราไม่ได้มีศูนย์หรือมีช็อปใกล้ๆนะคะ ที่จะไปขอคำแนะนำหรือจะไปดูตัวเครื่องจริงๆนะคะ จะไม่สะดวกเหมือนเมืองไทยสักเท่าไหร่ แต่เราก็ทำได้นะคะ ก็ขอทักทายเพื่อนๆสักนิดนึงนะคะ อาจจะมีใครเพิ่งแวะเข้ามาชมไลฟ์ของพี่เป้าในวันนี้นะคะ ดีใจมากๆเลย หลายวันแล้วไม่ได้เข้ามาตรงนี้นะคะ ยุ่งภารกิจทำธุรกิจกันสนุกสนานมากค่ะตอนนี้ โอเคค่ะ ทำไมเราถึงน่าจะต้องมีเครื่องกรองอากาศ เอ๊ะ อากาศก็ดีอยู่แล้วนะคะ ในเยอรมันในยุโรปนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าในบ้านเนี่ยค่ะ ทั้งในบ้านในตัวอาคารที่เราพักอาศัยเนี่ยฝุ่นเยอะกว่าข้างนอกค่ะ พี่เป้าได้สังเกตนะคะ วันที่ได้ทดลองใช้เนี่ย เพราะว่าใช้ในห้องนอนด้วย โอ้โห เพราะจะมีสเกลบอกนะคะว่าฝุ่นเนี่ยปริมาณมากน้อยแค่ไหน โอ้โห เยอะมากเลยนะคะ สงสัยคงต้องทำความสะอาดบ้านเยอะกว่านี้ด้วยนะคะ ไม่ใช่นะ คือจากเสื้อผ้า การเปิดประตูรับอากาศเข้ามา ฝุ่นจากเกสรดอกไม้ ฝุ่นจากชีวิตประจำวันเนี่ยค่ะ มีเยอะในในบ้านเนี่ยเยอะมากนะคะ เยอะมากเลย ทีนี้ คนที่เหมาะที่จะใช้เครื่องกรองอากาศใครบ้าง คนที่ดูแลสุขภาพรักษาสุขภาพนะคะ เด็กเล็กนะคะ บ้านที่มีผู้ป่วย มีมีคนชราอยู่ในบ้านนะคะ ใครที่เป็นภูมิแพ้นะคะ จะช่วยได้ดีมาก หายใจคล่องแบบสบายมากเลยนะคะ หรือบ้านไหนที่มีสัตว์เลี้ยงนะคะ มีหมาแมว มีน้องหมาน้องแมวเนี่ยขนต่างๆเนี่ยค่ะ จะมีตัวกรองทั้งตัวกรองหยาบเนี่ยจัดการได้หมดนะคะ เครื่องกรองอากาศ Atmosphere Sky ของเราเนี่ยนะคะ เป็นเครื่องกรองอากาศในณตอนนี้นะคะ ในท้องตลาดเนี่ยกรองได้เล็กถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสี่ ไมครอนนะคะ ไปเช็คได้เลยนะคะ ใน Google หรือยี่ห้ออื่นเช็คดูได้เลย เล็กมากค่ะ เส้นผมของเราเนี่ยนะคะ ว่าเล็กแล้วนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางนะ เล็กกว่าตรงนี้อีก หนึ่งพัน เท่า โห เล็กมากเลย เพราะฉะนั้นทั้งเชื้อราไวรัสแบคทีเรียที่ล่องลอยอยู่ในอากาศเนี่ย ถ้าดูดเข้าไปตรงเครื่องนี้ได้นะคะ ก็จะกรองได้หมดเลยนะคะ ทีนี้เราพอเราสั่งปุ๊บเนี่ย อ้าว ในเยอรมันเนี่ยเราจะได้มาทั้งกล่องแบบนี้นะคะ พี่เป้าจะให้ดูลังมันเลยนะคะ แอมเวย์แพ็คมาดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราหันกล้องไปทางนี้สักนิดหนึ่ง เป็นลังแบบหนาอย่างดีนะคะ ไม่ต้องกลัวเรื่องของการขนส่งนะคะ แล้วก็มีลังของตัวเครื่องกรองอากาศอยู่ข้างในอีกชั้นหนึ่งนะคะ มีโฟมนะคะ ล็อกอย่างดีนะคะ ล็อกอย่างดี แล้วก็ บอกมีคู่มือบอกเรานะคะ วิธีการใช้งาน อ่า นี่มีคู่มือด้วยนะคะ มีคู่มือด้วย มีหลายภาษามากเลย ภาษาอังกฤษ ภาษาเยอรมัน และอีกหลายภาษานะคะ ซึ่งถ้าเราซื้อในยุโรปเนี่ย ไม่ต้องห่วงนะคะ ลูกค้าของเราเนี่ยสามารถที่จะอ่านข้อมูลตรงเนี้ยได้อย่างสบายเลยนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้พอเราได้ของมาปุ๊บเนี่ย เราก็มาเปิดกล่องนะคะ เปิดกล่อง อันนี้พี่เป้าจะแค่ให้ นะคะ มันจะมีพลาสติกเนี่ยนะคะ ที่หุ้มหุ้มตัวเครื่องเนี่ยมามาหลายอย่างมากเลยนะคะ จะเป็นตัวเครื่องด้านนอกนะคะ แล้วก็ตัวไส้กรองนะคะ แล้วก็ตรง มอนิเตอร์ของเราเนี่ยก็เป็นพลาสติกปิดทับไว้นะคะ แล้วก็แกะออก ก็เป็นแบบนี้นะคะ ในในจะมีสัญลักษณ์บอกหมดเลยนะคะ ว่าเครื่องไส้กรองของเราจะติดตั้งยังไงง่ายมากเลยนะคะ แกะแกะพลาสติกออกทุกชิ้นนะคะ แกะออกหมดเลย ทีนี้ เราก็ จะมีคู่มือด้วยนะคะ มีคู่มือวิธีการติดตั้งนะคะ แล้วก็สามารถที่จะใช้กับแอปในมือถือได้ด้วยนะคะ ใช้แอปในมือถือได้ด้วยก็จะเอานี้ออกไปนะคะ อันนี้คือให้ดูว่า แอมเวย์ดูแลผลิตภัณฑ์เนี่ยจนถึงมือผู้บริโภคเนี่ยมาอย่างดีมากเลยนะคะอ่า เดี๋ยวเรา ถอดนะคะ เดี๋ยวพี่ป้าจะให้ดูทีละส่วนเลย ตรงนี้หน้ากากด้านนอกสุดเนี่ยเป็น magnet นะคะ เราไม่มีการขันน็อตสกรูอะไรให้วุ่นวายนะคะ เป็น แม่เหล็กนะคะแม่เหล็กตรงเราเ, เสียบช่องด้านบนปุ๊บเนี่ยนะคะมันก็จะล็อกอัตโนมัติได้เลยอันนี้คือฝาด้านนอกสุดนะคะ อ่าเดี๋ยวป้าแกะออกมาให้ดูทีทีละอันนะคะเป็นนาโนพลาสติกนะคะตัวนี้ แข็งแรงนะคะแข็งแรงมากชั้นนอกสุดนี้นะคะเป็นแผ่นกรองหยาบ แผ่นกรองหยาบเนี่ยค่ะ ดักฝุ่นขั้นที่หนึ่งเลยถ้ามีขนสัตว์ในบ้านเนี่ยน้องหมาน้องแมวเนี่ยจะมาติดตรงนี้เลยนะคะแล้วก็ ตัวเนี้ยไส้กรองหยาบเนี่ยเราไม่ต้องเปลี่ยนนะคะไม่ต้องเปลี่ยนเห็นไหมคะมีความคงทนมากนะคะถ้ามันเต็มฝุ่นมีสิ่งหยาบๆเนี่ยนะคะเส้นผมอะไรต่างๆเนี่ยเราไปล้างล้างแล้วก็ผึ่งให้แห้งแล้วก็มาใส่ใหม่ได้นะคะทีนี้ตัวไส้กรองอันถัดไปนะคะก็คือเป็นไส้กรองเฮป้านะคะเฮป้าตัวเนี้ย อัดอัดมาแบบเหลือนิดเดียวนะคะถ้าคลี่ออกมาเนี่ยยาวถึง เก้าจุดหก เมตรนะคะ เก้าจุดหก เมตรคือคือแบบ อัดมาเยอะมากเลยนี่คือตัวล็อกนะคะพอใส่แบบนี้ก็ล็อกเลยนะคะ ไม่ยากนะคะเราผู้หญิงเราก็ทำได้นะคะ แผ่นกรองเฮป้าตัวนี้ค่ะที่กรองได้เล็กถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสี่ ไมครอน นะคะ เอ่อเล็กละเอียดมากขนาดตามองไม่เห็นนะคะของเฮป้าของเรากรองได้หมดทีนี้ชั้นถัดไปก็คือกรองกลิ่นค่ะ มีผง มีคาร์บอนอยู่ในนี้นะคะเดี๋ยวป้าแกะออกมานิดนึงนะคะ เราเสียบเข้าที่ของมันเฉยๆนะคะมีตัวตัวเม็ดคาร์บอนนี่นะคะอยู่ถึงสองกิโลกรัมตัวนี้ไว้กรองกลิ่นค่ะ กลิ่นทุกชนิดนะคะรวมทั้งควันบุหรี่กลิ่นอาหารนะคะกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ต่างๆนะคะ กลิ่นจากเสื้อผ้าหรือกลิ่นตัวอะไรต่างๆนะคะที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ย ดูดได้หมดเลยนะคะวันนั้นเป็นวันที่ test นะคะ test เครื่องเนี่ย บังเอิญว่าลูกสาวเนี่ยวันนั้นอาจจะดื่มน้ำเยอะนะคะเขา ฉี่ ใส่ที่นอนนะคะไม่รู้ตัวเลยเพราะไม่มีกลิ่นนะคะไม่มีกลิ่นเลยอ้าวรู้ตัวอีกทีรู้สึกตัวอีกทีคือเปียกนะคะแต่ไม่มีกลิ่นโอ้ประทับใจมากเลยว่ามันกรองได้แบบแบบละเอียดมากแล้วก็มอเตอร์นะคะที่จะดูดดูดอากาศเข้าไปด้านหลังเนี่ยเป็นมอเตอร์ผลิตในประเทศเยอรมันนะคะภูมิใจมากซึ่ง Made in Germany เราก็มั่นใจในคุณภาพอยู่แล้วนะคะโอเคค่ะมันจะมี มีมีแบบแบบตัดตรงนี้นะคะเราก็ใส่ไปมุมมุมเดียวกัน เราผู้หญิงเราก็ทำได้นะคะง่ายๆ แล้วก็ อันนี้คือชั้นที่หนึ่งนะคะ ชั้นที่สองก็เป็นแผ่นกรองเฮป้า แล้วก็ล็อกนะคะ ล็อก แล้วก็กรองหยาบค่ะ กรองหยาบเราก็แค่คล้องลงไปนะคะแล้วก็เสียบเข้าไปตรงนี้นิดเดียว ไม่ยากนะคะ เราสุภาพสตรีก็ทำได้เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวให้เข้าล็อก เฮป้าไม่เข้าล็อกอ่าโอเค อ่า เรียบร้อยนะดูว่าเข้าเรียบร้อยโอเคค่ะ เสร็จตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็ ปิดปิดด้านหน้า นะคะก็ง่ายมากเลยค่ะ เสียบด้านบนก่อนนะคะใส่ตรงล็อกด้านบนก่อน แล้วก็ด้านล่างเนี่ยมันเป็น เป็น แม่เหล็กดูดเข้าไปเสร็จปุ๊บเลยนะคะโอเคพี่เป้าเสียบปลั๊กนะ โอเคค่ะ แล้วเราก็มีเป็นทัชสกรีนนะคะทัชสกรีนกดเปิดปุ่มเปิดได้เลยนะคะตรงแผ่นทัชสกรีนของเราเนี่ยก็จะบอก การใช้งานที่ไม่ซับซ้อนนะคะไม่ซับซ้อนเปิดปุ๊บก็จะมีตัว เดี๋ยวนะคะพี่เป้าลองซูมเข้ามาใกล้ๆดูซิว่าจะพอเห็นไหม โอเค ตัวนี้นะคะ อ่า <laughs> ตัว A นี่นะคะก็คือ automatic นะคะจะดูดอัตโนมัติตอนนี้มันกำลังดูดอัตโนมัติอยู่นะคะแต่ห้องพี่เป้าห้องนี้เปิดประตูอยู่แต่เพื่อสำหรับการ test ของเรานะคะ อันที่สองปุ่มที่สองก็คือเทอร์โบนะคะเทอร์โบก็คือแบบ ดูดอย่างเร็วเลยนะคะแล้วก็อันที่อันบนสุดท้ายก็คือ sleep mode สำหรับตอนที่เรานอนกลางคืนนะคะเสียงก็จะเบาลงนะคะแล้วตรงนี้รูปพัดลมตรงนี้ก็จะบอกอัตราความแรงของลมนะคะแล้วก็มีปุ่มมีมีจอหน้าจอนี้ บอก บอกว่าตอนนี้ แผ่นกรองของเราเนี่ยหมดอายุแล้วยังถ้าเป็นสีเขียวนี่ก็ยังดีอยู่นะคะสีเหลืองก็จะเริ่มเตือนสีแดงก็หมดอายุนะคะต้องเปลี่ยนนะคะ เดี๋ยวนะคะ เราปิดก่อนนะคะมันขึ้นเตือนอาจจะใส่ตรงไหนไม่ไม่เรียบร้อยนะคะ แป๊บนึง อ่า เดี๋ยวนะคะ โอเคเดี๋ยวลองใหม่ นะคะมันไม่ได้ยากนะคะ โอเคค่ะ พอดีเตือนตรงกองกลิ่นอาจจะใส่ไม่ไม่เรียบนะคะ โอเค อ่าไม่มีน็อตไม่มีอะไรเลยนะคะปิดเสร็จ อ่าเอาใหม่ โอเคค่ะแล้วก็เราสามารถที่จะลิงก์กับบลูทูธนะคะแต่ตอนเราใช้แอปพลิเคชันก็ได้นะคะซึ่งอันเนี้ยรายละเอียดตรงเนี้ยเดี๋ยวมีใน YouTube ของ Amway Thailand เองนะคะเราสามารถที่จะลงรายละเอียดตรงนี้ได้ซึ่งพี่เป้าจะไม่คุยในวันนี้แล้วก็ใช้กับตัว Wi-Fi ได้นะคะซึ่งรีโมทเนี้ยแอปพลิเคชันเนี่ยเราสามารถที่จะ เปิดเครื่องกรองอากาศของเราเนี่ยตอนที่เราอยู่นอกบ้านได้ก็คืออยู่ตรงไหนในโลกนี้ก็ได้เราสามารถที่จะดูควบคุมนะคะ ไส้กรองเราหมดอายุแล้วยังออนไลน์ไปปุ๊บสั่งได้เลยนะคะ โอ้เยี่ยมมากเลย ลองใช้มาประมาณสองสัปดาห์แล้วตอนนี้ไม่อยากไม่อยากเอาไปไหนเลย <laughs> ไม่อยากเอาไปค้างคืนที่ไหนนะคะก็ใช้ดีมากนะคะสดชื่นไม่คิดว่าโอ้อากาศที่เราคิดว่าสดชื่นสดใสข้างนอกในยุโรปเนี่ยแต่ในบ้านของเราฝุ่นเยอะนะคะฝุ่นเยอะมากแล้วเรารู้ด้วยตัวเราเองเลยว่านอนสบายลมหายใจสบายแล้วก็ สดชื่นนะคะยิ่งถ้าเป็นห้องปิดเนี่ยจะ ขนาดของห้องได้ถึงสี่สิบสามตารางเมตรนะคะถ้าท่านไหนมีร้านนวดนะคะสองเตียงหรือสามเตียงเนี่ยความยาวห้องสักประมาณเก้าเมตรคูณสักห้าเมตรเนี่ยใช้หนึ่งเครื่องสบายๆนะคะลูกค้าพี่เป้าที่สั่งไปเนี่ยที่เป็นร้านนวดเนี่ยโอ้ประทับใจมากเพราะว่าฝุ่นในร้านก็จะ น้อยลงด้วยนะคะคือเดิมทีอาจจะทำความสะอาดบ่อย ตอนนี้พอใช้เครื่องกรองอากาศนี่ก็ฝุ่นน้อยลงนะคะแล้วก็เจ้าตัวเนี่ย รู้สึกว่าไม่ค่อยเป็นหวัดนะคะรู้สึกว่าตัวเองหายใจคล่องขึ้นอะไรขึ้นแบบดีมากนะคะก็อยากแนะนำไว้นะคะสั่ง ได้ด้วยตัวเองหรือว่าต้องการให้พี่เป้าให้คำแนะนำอะไรยังไงก็บอกได้นะคะทั้งในเยอรมันและทั่วยุโรปนะคะทั้งทีมของเบลเยียมแล้วก็สเปนนะคะตอนนี้ทีมพี่เป้าอยู่สองประเทศนี้นะคะ เราก็ ทำธุรกิจทั้งเรื่องของคนนะคะทั้งสร้างทีมแล้วก็เราก็สร้างยอดไปด้วยกันด้วยค่ะอยากให้ทุกคนได้ใช้ของดีๆมีคุณภาพนะคะสุขภาพดีไปด้วยกันค่ะสวัสดีค่ะ